เมื่อกี้มันรู้สึกสั่นๆหรือเปล่า
ครับผมก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีจนขนลุกเลยล่ะครับเนี่ยเออแต่เป็นโครงกระดูกมีคนให้ลุกที่ไหนกันเล่าเออ เออแต่เรามีเส้นผมนี่ด่า
นี่นายนั่นมันผมเอฟโรของสำคัญของนายไม่ใช่หรือไงฉันว่านายเปลี่ยนจากทรงเอฟโรเป็นทรงรีเจนดีกว่ามานี่มา
อย่าทำอย่างนั้น
ฮะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรโผล่มาเนี่ย
นั่นมันตัวอะไรกันล่ะครับ
ครับ นั่นมัน ซอมบี้ ลูฟี่ซอมบี้นี่นะ